สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองเนาะ โดยเนาะสำหรับมื้อนี้น้องพัดจะมาทำคลิป สัมภาษณ์อีกแล้วเนาะ สัมภาษณ์นี้จะเป็นแบบว่า เฮาสิสัมภาษณ์ไปแบบหลายอย่างเนาะวิถีชีวิตเนาะซึ่งคนที่น้องพัดจะสัมภาษณ์ในมื้อนี้ก็เป็นอ้ายน้องชาวพม่าเนาะที่มาทำงานในไทยเนาะซึ่งเพิ่นมาทำงานไทยได้สิบกว่าปีแล้วแหละ ซึ่งคลิปก่อนนั้นพัดก็เคยสัมภาษณ์เพิ่นไปเทื่อนึงแล้วเนาะแต่ว่าสัมภาษณ์สั้นไป นิดเดียวเอง มื้อนี้น้องพัดสิเจาะลึกเข้าไปอีกเนาะว่าเรื่องราวชีวิตของเพิ่นนั้นมีความน่าสนใจจังใดหรือว่าเพิ่นใช้ชีวิตแนวใดในไทยนั่นเองเนาะซึ่งมื้อนี้น้องพัดก็จะต้องขออนุญาต สื่อสารกับอายของอายเพิ่นเป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนพม่าและเพิ่นเว้าลาวบ่ได้เนาะน้องพัดก็สิใช้ภาษาไทยในการสัมภาษณ์เพิ่นนั่นเองเนาะซึ่งจะเป็นจังใดนั่นก็ไปรับเบิ่งรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะเอาละค่ะตอนนี้หนูก็อยู่กับพี่เขาแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี
สวัส่ดีครับผม
พี่แนะนำตัวอีกทีค่ะพี่ชื่ออะไร
อ๋อผมชื่อเมฆครับ
เมฆท้องฟ้าใช่ไหม
เมฆก็ฟานอยู่ข้างบน
อ๋อแล้วพี่เป็นคนประเทศไหนอีกทีนึง
อยู่ประเทศเมียนมาเป็นคนกะเหรี่ยง
อยู่เมียนมา กะเหรี่ยง
อยู่รัฐมน
รัฐมอญ
อ่า
โอเคพี่มาทำงานไทยกี่ปีแล้ว
นานแล้วนะสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีเหรอ
มาสิบสองแล้ว
สิบสองปี หนูจะถามพี่ว่าระยะเวลาสิบสองปีที่พี่มาทำงานไทยเนี่ย
อืม
พี่ได้ประสบการณ์อะไรจากการทำงานที่นี่บ้าง
ประสบการณ์เหรอ ก็ได้หลายๆอย่างนะ
อืม อืมมีอะไรบ้าง
มีเยอะ
เหรอ
แต่ก็พี่เข้ามาทำอะไรไม่เป็นเลย ก็ขับรถเป็น
เอออันนี้ที่เขาได้ก็คือ ที่บ้านเขาเขาไม่มีโอกาสได้ขับรถนะคะทีนี้เขามาทำงานที่ไทยแล้วเขาสามารถขับรถในเมืองไทยได้นะคะอันนี้คือประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างที่พี่เขาได้จากการมาทำงานไทยนั่นเองค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็มี
ภาษาอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาภาษาภาษาไทยก็เข้ามาแรกๆก็ไม่เป็นแต่ทีนี้
เออ
เข้ามาสามปีสี่ห้าปีขึ้นไปก็พูดได้
กี่ปีนะถึงพูดไทยได้
ก็สามปีขึ้นไปอ่ะ
โอ้โหพี่เขามาอยู่สามปีขึ้นไปค่ะถึงจะพูดไทยได้ ชัดขนาดนี้นะคะประเทศไทยกับ ประเทศเมียนมาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง อะไรบ้างที่แตกต่างกัน
ก็แตกต่างกัน
หนึ่งเลยอะภาษาก่อนเลย
ภาษานี่แตกต่างกันมากเลย
เออแล้วทางวัฒนธรรมล่ะมันแตกต่างกันไหม
วัฒนธรรมมันก็ไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะวัฒนธรรมเขาก็เป็น
หรอ
ศาสนาพุทธเหมือนกัน แต่ว่าการอยู่ก็ไม่เหมือนที่บ้านที่บ้านก็เราอยู่อิสระเกินไป
แล้วทีนี้หนูจะถามถึงค่าเงิน ไทยกับเงินพม่า เงินไทยหนึ่งพันบาทเนี่ยเท่ากับเงินพม่ากี่จัด
หนึ่งพันบาทน่าจะเท่ากับ เงิน ตอนนี้นะนะ
อืม
ประมาณ สี่หมื่น
สี่หมื่นจัด อือหือเยอะใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
มาต่อคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ คนเมียนมาส่วนมากที่มาทำงานไทยเนี่ย ส่วนมากแล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรกัน ส่วนมากเลย
ส่วนมากก็ส่งกลับบ้านส่งกลับบ้านก็เลี้ยงพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย
อืม แล้วเขามีแบบสร้างบ้านอะไรไหม หรือว่ายังไง
ก็มี
เนาะ
มีคนที่เก็บเงินเก่งๆก็สร้างบ้าน
เออ
ซื้อที่ได้
อืม
แล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านได้จริงๆกลับไปทำงานตัวเองอะได้
โอ
แต่ว่ามีมันน้อย
้
คนที่เก็บเงินไม่ค่อยได้ก็มีเยอะกว่า
อืม อืม แล้วทีนี้ หนูจะถามพี่ว่าแล้วพี่มีจุดมุ่งหมายอะไร ที่ทำงานไทยได้เงินเยอะแล้วพี่จะกลับไปทำอะไรอย่างเงี้ย
กลับไปอยู่บ้านกลับไปทำนาทำสวน
อืม
กลับไปอยู่กับครอบครัวพี่ก็ แต่ได้แค่นี้ไม่
แล้วทีนี้ หนูจะถามพี่ว่าคนบ้านพี่เนี่ย คนเมียนมาเนี่ยเขาจะเข้ามาทำงานไทยเนี่ย ก่อนอื่นหมดเลยเราต้องทำอะไรก่อน
ขออื่นนะ
อืม
มันก็ก็ต้องทำพาสปอร์ตก่อน
พาสปอร์ตบัตรแรงงานมาทำที่นี่ใช่ไหม
ก็ทำที่นู่นได้แล้วก็เข้ามา
เหรอ เออทำ
เขาจะเรียกเขาจะเรียกมา เอ็ม โอ ยู อะเขาเรียกว่าพาสปอร์ต
เอ็ม โอ ยู พาสปอร์ตคือทำมาจากที่นู่น แล้วค่อยเข้ามา แล้วในการทำบัตรแต่ละครั้งนี่มันเสียเงินเยอะไหมพี่พาสปอร์ตกับ เอ็ม โอ ยู เนี่ย ประมาณกี่บาทเงินไทยอ่ะ
ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ๋อหมื่นกว่าบาท เออ ก็เท่าเท่ากันกับบ้านหนู
แต่ว่าเรา เราก็ไม่ได้ทำเองไงเราก็จ้างนายหน้าทำให้
อ๋อ จ้างนายหน้าทำให้ ทีนี้หนูจะถามถึงความแตกต่างของอาหารไทยกับอาหารพม่า แตกต่างกันยังไง
ก็แต่แต่งกันมากเขา
เหรอของกินอะไรเงี้ย
อ๋อเขากินเนี่ยเยอะ
เหรอ ของกินเหมือนบ้านเราไหม
มีมี มีทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
เออ นั่นไง
ที่โน่นในกลางคืนจะไม่มีอ่ะที่นี่มีทั้งวันทั้งคืน
อ้าว เออ
มีร้านสะดวกซื้ออะ
เออ
ที่โน่นเนี่ยร้านสะดวกซื้อกลางคืนก็ปิดหมดแล้ว
อ้าว ที่นี่มีเซเว่นด้วยใช่ไหม
ใช่ที่ <laughs> มีเซ
<laughs>
ที่โน่นไม่มี มากคนไทยก็เขาก็จะใส่น้ำตาทั้งขนมทั้งของหวานเยอะกว่า
เหรอ
ที่โน่นของหวานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เหรอ
อืม
ที่นี่อาหารรสหวานใช่ไหม
โรคหวานนู้นเขาใส่แกงก็ใส่กะทิใส่น้ำตาลอืม
อ๋อ อ๋อ ที่นี่อาหารอาหารไทยจะรสหวานแล้วก็มันใช่ไหม อ๋อ
เข้ามา
แล้วอาหารพม่าเราเป็นยังไง
เข้ามาเล็กๆกินไม่ได้เลยนะ
เหรอ
<laughs> หวาน
เหรอ
เออ
แล้วอยู่มายังไงถึงกินได้ทีนี้ หรือว่าทำกินเอง
ก็บางทีก็ ซื้อกินบางทีก็ทำส่วนมากก็ทำกินเอง
โอ้อันนี้พี่เขาทำอาหารกินเองนะคะ เพราะว่า กินเขาไม่ไม่ถนัดกินอาหารไทยอะค่ะง่ายๆก็เลยทำอาหารกินเองนะคะ ทีนี้หนูจะถามถึงการแบบเวลาพี่ป่วยเนี่ย พี่ไปโรงพยาบาลเนี่ย เป็นยังไงบ้าง หมอไทยรักษาดีไหมหรือว่าเป็นยังไง
ก็เขารักษาดีมาก
เหรอเขา
ไม่ต้องห่วงอะไรเลยเพราะว่าเราแต่ว่า
เหรอ
มีโรงพยาบาลแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะบางทีก็
อืม
ถ้าคนเยอะก็ต้องเข้าคิวยาวหน่อย <laughs> อย่างเงี้ย
เหรออ๋อ
แค่นั้นแหละ
ข้อเสียก็คือถ้าคนเยอะเราต้องเข้าคิว
เข้าคิวมันก็ ถ้าเทียบกับก็ฟันฟันนี่ก็สะดวกกว่าเยอะ
เหรอ
อืม
เข้าโรงพยาบาลในประเทศไทยสะดวกใช่ไหม
สะดวกกว่าเพราะว่าเรามี ถ้าเรามีบัตรก็เราจะมีประกันประกันสุขภาพอยู่
อ๋อ
อันนี้ก็ดีเพราะว่าไม่ไม่เสียตังค์เพิ่มอีกแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เสียตังค์เยอะ
อืม
โอ้ก็ดี
เพราะว่ามี มีประกันสุขภาพอยู่แบบนี้
อืมพี่มาอยู่ไทยนี่นานนานสิบสองปีพี่ห่างจากลูกจากเมียพี่เนี่ยเมีย เมียพี่กับลูกพี่อยู่ที่บ้านที่เมียนมาใช่ไหม
อืม
เนี่ยหนูจะถามพี่ว่าพี่เคยแอบนอกใจเมียหรือเปล่าไปชอบสาวไทยหรือเปล่า เคยไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคย
อืม
อยู่ยังไง
อยู่อย่างนี้แหละแล้วก็ไม่ไม่กล้าไปคุยกับสาวไทยเลยไม่กล้าไปคุยกับใครเลย
โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยค่ะห่างลูกห่างเมียมาเป็นปีๆแต่พี่เขาก็
ก็ดูดูทีวีไม่ดูทีวีก็ดูโทรศัพท์แล้วก็เล่นดูหนังอันนี้
ไม่ เออ แล้วก็ทำงาน
อ่า
ได้เงินก็ส่งกลับให้เมีย
อืม
โอ้โห
ส่วนมากพี่ก็จะดู เอ่อ มวย การเอ่อมวยไทย
มวยไทย โอ้แสดงว่าชอบมวยไทยมาก ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปนานๆแล้วพี่ได้กลับไปอยู่ที่พม่าเนี่ยพี่จะรู้สึกคิดถึงเมืองไทยไหม
ก็ คิดถึงเมืองไทยอยู่เพราะว่าเราอยู่ที่เมืองไทยเราก็คิดถึงที่บ้าน
เหรอ อืม
เรากลับไปอยู่ที่บ้านจริงๆแล้วก็แล้วก็กลับมาคิดถึงเมืองไทย
อืมแล้ว ที่อยู่ไทยมาเนี่ยพี่เคยเจอคำพูดที่แบบว่า มีคนว่าพี่ไหมว่า ไอ้ ไอ้ต่างด้าวไอ้แรงงานพม่าอะไรเงี้ยเคยมีคนว่าไหม
ไม่มีอะ
ไม่มี
อืมเขาไม่พูด
โอ้ ไม่มีใครพูดว่าเราใช่ไหม อืมถ้ามีคนพูดแล้วพี่จะคิดยังไงถ้าเขามาว่าเราอย่างนี้
ก็พี่ก็เฉยๆก็มันก็มันก็ถูกอ่ะ
เฉยๆ เออแล้วเราก็เป็นของเราจริงๆใช่ไหม
เขา เออ
อย่างหนูมีคนว่าหนูอีบ้านนอกเข้ากรุงเอ้าหนูหนูยอมรับค่ะว่าหนูบ้านนอกจริงๆหนูก็
เออมันเป็นยังไงอยู่
หนูก็พูดอย่างนี้นะหนูก็ยอมรับใช่ไหมเออเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นทีนี้หนูจะถามเรื่อง
เออเออ
ในวงการบันเทิงซะหน่อย ในประเทศพม่าเนี่ยคนพม่าส่วนมากเขาชอบดูทีวี ของไทยไหม
โอ้ตอนเออเขาชอบดูเขาติดเยอะมาก
เหรอละครไทยอย่างเงี้ยเขาดูไหม
ละครไทยนี่ที่โน่นนี่เขาจะมีทีวีที่แปลแปลภาษาด้วยเป็นเป็นหนังสือภาษาภาษา
เหรอ
เขาแปลภาษาภาษาไทยนี่เขาก็แปลเป็นภาษาพม่ามันต้องดูภาพแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยอย่างเงี้ยจะได้เข้า
อ๋อแสดงว่า เออ เออใช่หนังไทยแต่เป็นศัพท์ของพม่า
ใช่
อ๋อ ประมาณนั้นนะคะทีนี้เรามาเราจะมาพูดกันถึง เรื่องของเพื่อนร่วมงานคนไทย พี่เจอเพื่อนร่วมงานคนไทยส่วนมากเจอเป็นคนยังไงบ้าง ที่แบบเราเคยทำงานกับเพื่อนคนไทยอย่างเงี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนคนไทยเหรอ
อืม
ก็ทำงานด้วยกัน
อือดีใช่ไหม
มันก็ทำด้วยกันเวลาพักก็เขาก็จะเรียกเราเอ้ามาพักกินข้าว
เหรอ เออ
กินข้าวด้วยกัน
ช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วยเหลือกันก็ที่เราไม่รู้ก็เราก็ถามเขาเขา
อืม แล้วเวลาพี่ไปต่อบัตรหรือว่าไปทำบัตรเงี้ย เจ้าหน้าที่กรมแรงงานหรือว่าที่ที่เราไปต่อบัตรน่ะเจ้าหน้าที่เป็นยังไงใจใจดีไหมหรือว่า เขามีแบบ
เขา
ทัศนคติยังไงเขาบอกเราไหม
มันก็มันมีเขาดุบ้างนะแต่ว่าเราโดยโดยที่เรา
ดุ ดุเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เราเราเข้าเราไม่รู้จะไปที่ไหนก่อนไง
เออ
อันนี้คือ เขาก็เหมือนเขา สำหรับเรามองเขาว่ามันก็เขาดุนะแต่ว่า
เออ
คนที่ไม่เคยมานี่ก็มาก็ไปไม่ถูกอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็ถ้าแนะนำเขาก็หลายคนก็อารมณ์จะงงเงียก่อนอย่างเงี้ยเออ
อืมก็หลายคนเออ แต่ไม่โกรธเขาใช่ไหม
ก็ไม่โกรธมันก็หายไปเพราะว่าไปอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนมันก็ชินไปแล้วอ่า
เออเพราะว่าเราไปเราก็ไม่รู้อะเนาะอืม อันนี้ก็คือการไปทำบัตรแล้วทีเนี้ยเวลาพี่เดินทางกลับประเทศพม่าเนี่ย พี่กลับทางไหน
พี่กับนั่ง นั่งรถหมอหมอชิด
เหรอ
แล้วก็กลับไปลงที่แม่สอด
แม่สอด
อืมชายแดนแม่สอด
แม่สอด จังหวัดตากใช่ไหม
จังหวัดตากใช่
อ๋อแล้วสะดวกไหมเวลาเดินทาง
ถ้าสะดวก จะ
เออ
ขึ้นรถตู้ก็ได้รถทัวร์ก็ได้อย่างเงี้ย
อืมแล้วเรากลับบ้านทีนึงเราเสียตังค์เยอะไหม
ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอย่างเงี้ย
เหรอ เออพันหนึ่งนี่ถึงบ้านเลย
พันหนึ่งนี่ถึงบ้านเลย
โอ้โห แล้วสุดท้ายนั้นหนูก็น่าจะหมดแล้วแหละ พี่อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเข้ามาทำงานไทย ถึงคนบ้านพี่เนี่ยว่าต้องทำอะไรบ้างจะเข้ามาทำงานไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าจะเข้ามาทำงานไทยเราก็ต้องอันดับแรกต้องทำพาสปอร์ตก่อน
เออ
ทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วก็ ทำทำงาน แล้วก็ไม่ต้องย้ายงานบ่อยๆนะไม่ต้อง ย้ายงานย้ายงานอื่นเลยเพราะว่าทำทำทำเสร็จแล้วก็เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเราที่สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไรก็จะอยู่แค่ไหนก็เราก็
อืม
ไปทำทำให้ได้อะอย่างเงี้ย
อืมเอาง่ายๆคือ จะมาทำงานไทยหนึ่งต้องทำบัตรให้ถูกต้อง
อืม
สองก็คือมาถึงมาถึงไทยแล้วจะทำงานอะไรก็ต้องตั้งใจทำงาน
ตั้งใจทำยังไง
แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อย
ไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยมันก็ไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
เออ อันนี้ก็คือข้อที่พี่เขา ฝากไว้ถึงพี่น้องนะคะ ที่คนที่พม่าที่จะเข้ามาทำงานไทย พี่ก็บอกว่าทำบัตรให้ถูกต้อง แล้วเข้ามาทำงานไทยแล้วก็ต้องตั้งใจทำงาน แล้วก็เก็บตังค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อย พี่เขาพูดอย่างนี้นะนี่พี่เขาแนะนำนะคะ จากประสบการณ์สิบกว่าปีของพี่เขาก็มีประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ได้สัมภาษณ์พี่เมฆไปหลายอย่างแล้วนะคะ ก็จะขอรบกวนพี่เขาเท่านี้นะคะ ยังไงคลิปนี้หนูก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็พี่เมฆด้วยนะคะ พวกหนูเป็นแรงงานก็จริงแต่พวกหนูก็ตั้งใจทำงานนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูกับพี่เขาต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ